ซื้อวัดหยังก่อนหลวงพ่อเนี่ย
วังหินกอง
ฮะ
วังหินกอง
วังวังวังวัดพระวังหินกอง
นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ วัด วัดใหม่นะครับวังหินกองตะกี้ตะกอนอัศจรรย์พี่น้องหมองนี้เป็นปอง อ่าเป็นปองพญานาคานาคราชนะครับ อันนี้อยู่ประจำอยู่ที่อำเภอพะยืน นะครับ นี่ลานพระลานหินอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น พวก พวกอ่าเขาเรียกว่า มันจะเป็นพวก เอ่อ แมงไม้คือเอิ้นสิไข่น้ำหรือจั่งใดนี่ล่ะเกิดมา ตอนนี้ตะกี้ตะกอนนี่มาสร้างวัดนี่วัดใหม่ๆเนี่ยสนชัยเอาพระพุทธรูป พระพุทธรูปพระประธานองค์หนึ่งมาถวาย อ่าตะกี้ตะกอนนี่มานำกันหลายคน ศาลพระภูมิเจ้าที่หม่องนี้ นะครับเพิ่น เพิ่นมีอิทธิฤทธิ์อีหลีนะครับอยู่นี่ ศาลพระภูมิหม่องนี้ เอาตะกี้อยู่พุ่นว่าแม่นตื่นหลวงพ่อ ตะกี้อยู่หันบ่ ฮะ เอาคือของเก่าคือที่อยู่นี่ตะกี้คือมี มีหูมีบ่อมีปองมีหยัง
เอาตะกี้เป็นหกเนาะมันก็เป็นหก
มันหาคนแล้วเอาดินมาถมอ่ะ
ฮะ
เอาดินมาถม
เอาตะกี้คือยางไก่ก็นี่
<laughs> นี่อย่ามาเก้าอีกนะมันอยู่มาเก้า
ฮะ
แต่ยางลงมามันหลุม
เป็นตัว
อ๋ออันนี้
เป็นหลุมเป็นนึง
ตะกี้พอได้เป็นศาลแบบนี้นะ
อืม
ตั้งสาม
เอาจุดธูปจุดธูปจุดผู้ละจุดผู้ละเจ็ดดอก จุดผู้ละเจ็ดดอก อันนี้ย้ายขึ้นมานี่จักปีแล้วครับ
สองปีเลย
ฮะ
สองปีเลย
มีผู้ใดเป็นผู้พาอัญเชิญเพิ่นมานี่บ่
มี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 จำ
อ๋อมีจำพอจำเนาะ
จำฟันประสานกับบ้านบ่เจ
อืม ทางบ้านประสาน
พอกันสุกแล้วเนาะ
อ๋อ อ่าอันนี้สร้างขึ้นได้จักปีแล้วก็หลวงพ่อนี่สร้าง
ใช่
สร้างวัดเฮาสร้างเฮ็ดจักปีแล้วก็
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีตะกี้เพิ่นเพิ่นว่ามีของเก่าโบราณขุดหม้องใดก็พ้อหม้องหันแม่นบ่ตะกี้
แม่น
เดี๋ยวนี้เด้มีได้ได้ขุดขึ้นมาจักเที่ยบ่ตะพุ่น
บ่
ล่าสุดเพิ่นไปขุดได้อิหยังหึ
จักได้พุ่น
อืม อันนี้ก็ตะกี้บ่ทันได้มีสาเด้นี่
มีมันที่เก่าน่ะ
แต่ว่ามารื้อใหม่
อืม
อืม
เม็ดไหมเลยไหม
อันนี้เพิ่นเอิ้นตะกี้นี่หม้องนี้เพิ่นเอิ้นศาลหยังก็ตะเก่าๆเพิ่นศาลชื่อชื่อเพิ่นมีชื่อเด้ล่ะตะกี้
สันปูตา
ฮะ
ปูตาปูอิน
ปู่ตาปู่อินเนาะ โอ้ตะกี้เพิ่นมีอิทธิฤทธิ์คักแท้ๆเด้พี่น้อง
โอ้ยตะกี้เป็นเรื่องว่า หมู่นี่มีคนเขาเขามาบ่ได้หรอก
เขามาว่าใดในดงนี้ย่านนี้นะครับตอนนี้ก็มีการบูรณะมีการขุดมีการนั่นก็เลยถมของเพิ่นขึ้นมาใหม่ตะกี้บ่เป็นแบบนี้เด้
อืม
ตะกี้เป็นโบราณเป็นลึกลับลี้ลับลึกลับ เออพอสมควรตะกี้ ตะกี้นี่ผู้ใดมาเข้ามานี่บ่ได้เลยบันเถาะคันบ่ได้ขออนุญาตสิเป็นเห็นเป็นนั่นอันนี้เห็นบ่
อืม
อืม ปู่ตาปู่อินบ่
แม่น
อ่า นี่นะครับเป็นดินแดนตะกี้เพิ่นก็ว่าเป็นปองพญานาคเด้เนาะ อ่าพระอาจารย์หยังก็มาอยู่ตอนแรก
เนี่ยไปน่ะมาอยู่ที่แรกก่อนหมู่
ๆนะหลังจากนั้น
ก็เลย โทรไปหาโทรหาอาจารย์ไปตีน่ะมาอยู่นำ
ครับ
อยู่เป็นหมู่
ครับ
แต่ก่อนมีแต่ป่าอยู่
มีมีแต่ป่านะครับตอนตอนก่อนนี่ป่า แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ตอนนี้ก็มาเกิดพัฒนาบูรณะหม่องนี้ขึ้นมาเป็นสระน้ำสองสระ นี่ตะกี้น้ำอยู่นี่บกว่าเป็นดอกเพราะว่ามัน อ่าเป็นบ่อของไอ้วังของพญานาคเพิ่น
อืม
ก็เลยมาสร้างด้วยความ เชื่อของหลายผู้หลายคน อะเด้อครับพ่อปู่เอ้ย มื้อนี้ ลูกหลานผู้เป็นมาเริ่มก่อตั้งวัดนำเอาพระประธานมาถวาย ก็ได้มาถวายต้นเทียนเข้าพรรษา มื้อนี้มาถวายก็มาขออนุญาต ขออนุญาต อ่าพ่อปู่ มื้อนี้ได้มาจุดธูปจุดเทียนมาขอบ่ได้เข้ามา เยี่ยมมายามบ่ได้เข้ามาขอดลแล้วกะ ขอพรขอบารมี ขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดคือเก่านี่ล่ะ เปิดแสงสว่างแห่งชีวิต นี่แต่ก่อนนี่จะมีมีตั้งแต่เป็นหินแบบนี้เนาะนี่เนาะหินศิลาแลงเนาะ มีตั้งแต่เป็นหินศิลาแลงแต่กี้ก็ได้ นี่ หลวงพ่อได้จักพรรษาแล้วได้จักปีแล้วก็คือปีนี้
มีอายุอ่ะอายุภาษาอะไรอายุอะไร
อายุ ครับ อายุอายุเท่าไหร่ก็
หกสิบ
หกสิบ
หกหกหกสิบสอง
หกสิบสอง จักพรรษาแล้วบัดนี้
อืมที่ได้ยี่สิบยี่สิบห้า แต่แต่ แต่บนแต่สามสามสิบเก้า
อืม ครับ เรามาอยู่นี่ก็เป็น อ่าพระที่เริ่ม ถากถางบูรณะหม่องนี้เป็นวัดเนาะ จังใดเขาเขาเขามาอยู่นี่ก็เที่ยแรง
ก็บ่ฮู้คือกัน คิดว่ายังงึดเจ้าของคือกันว่า
จังใดเขามาอยู่นี่ตะกี้จำอยู่ไส
อยู่ในบ้านปราสาทนี่ล่ะ
ในบ้านปราสาทบัดนี้ก็เลยได้ออกมาอยู่นี่
อืม
ก็เลยหลังจากมาอยู่นี่แล้วก็เลยได้อยู่นี่ตลอดเลยอยู่รูปเดียว
ตลอดเลย
อ๋อ
<coughs>
อืม
บ่
อืม ไป มาไปเบิ่งพระประธานที่เฮาเอาได้ เอามาถวายเอายามพ่อปู่เอ้ย มื้อนี้ มาอยู่หอห้องใหม่กะ ให้เหลี่ยมให้ใสสั้นตัวตะกี้นี่เป็น เป็นลึกเป็นบ่อลึกลงไปเด้เนาะหลวงตาเนาะเป็นพระลานหิน อ่าเป็นพระลานหินตะกี้ มองนี่ก็เป็นพระลานหิน เออนั่นแหละมันลงลงไปจังซั่นล่ะ
อยู่ไปอยู่ไปแกะหัว ขึ้นมาเล่น
โอ้ยอดพระกฐินแม่นี่แม่ คักแท้ ขอ ตามไปสามสิบหกดอกสิจุดไปภูมิเจ้าที่แม่ธรณีกัน อืม ตะกี้แต่ก่อนก็มาได้มา มานั่นมาบวงสรวง มาบวงสรวงสร้างพระนี่เด้ ตะกี้แต่ก่อนได้บวงสรวงอยู่หม่องนี้ล่ะ บวงสรวงอยู่ลาน พาพี่น้องไปเบิ่ง อันนี้ก็คือ นี่นี่องค์นี้ก็ใหญ่หนาย่านพร้อมกับทีมงาน ศิลปินนักร้องสอนสินชัยนะครับเอามาถวาย ส่วนองค์แรกที่มาตั้งวัด นะมาตั้งวัดแรกแรกแรกๆเลย นี่สนชัยเอามาถวายนะครับตั้งแต่ปีสี่เก้า นะครับปีสี่เก้ามาถวายบ่ได้มาจากเถื่อ บ่ได้มาจากเถื่อก็เลยได้มีโอกาสมามือนี้ก็มา ถวายต้นเทียน เข้าพรรษา ขอพรขอบารมีเด้อญาพ่อปู่เทพไทยเทวาเทวดา คุณศีลคุณธรรม สิ่งใดที่ ลูกหลานปฏิบัติบ่ถูกต้องบ่ควรก็ขอ อโหสิ ให้ลูกให้หลานศิลปิน มานำผู้ร่วมถวายก็ขอให้บังเกิดโชคดี มื้อนี้ก็ได้เข้ามาเบิ่งแล้วนะครับมาเบิ่งแล้วมาถวายต้นเทียนแล้ว ส่วนองค์นี้ก็เป็นของ ทีมงานสอนสินชัยว่าซั่นว่าแม่นนักร้องเหมือนบ่หลวงพ่อ
ว่าดีเจ
ฮะ
มันเป็นมันเป็นดีเจ
โอ้เป็นดีเจซื้อวางใดก่อ
สอสินชัย
สอ
สอสินชัย
สอสินชัยเป็นดีเจขออภัยเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสอนสินชัยบ่แม่นเพิ่นเป็นดีเจนะครับเพิ่นเอามาถวาย นะครับหลังจากที่ สนชัยถวายอันนี้ถวายปีไหนหลวงพ่อ
เป็นที่เราจำไว้
ครับ
มีอะไรมีหลอกกูได้มันเขียนไว้อยู่
ครับ นี่จังค่อยอันนี้ก็ปางประทานพรนะครับที่ สนชัยพร้อมกับลูกหลานตอนนั้น อ่าก็ได้ร่วมใจกันมาเพิ่นเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าบ่ทันได้มีพระประธานเนาะหลวงพ่อเนาะ
อืม
บ่ทันได้มีพระประธานสนชัยก็เลยร่วมกันกับสายบุญของเฮา อันนี้ก็เป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นเนื้อโลหะ นำมาถวายก็อนุโมทนาสาธุ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ เป็นองค์ประธานอยู่นี่ตลอด นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ได้เบิ่งกันนะครับ เอาตอนนี้เฮาสิไปจุดธูปขอขมาอยู่ด้านนอกเพราะว่าสิ่งใดที่ เฮา เอามาแล้วเฮาบ่ได้มาลำมาแลนะครับองค์ประธานใหญ่เฮาก็ได้เข้ามาแล้วก็ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าของอย่าค่า อย่าของอย่าคา เฮ็ดอันใดก็แล้วแต่ก็ให้เปิดแสงสว่าง เปิดแสงสว่าง แม่ธรณีคือกัน ให้เปิดแสงสว่าง สิ่งใดที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิอยู่นี่เพิ่นโอ้มีตั้งแต่ของเก่าโบราณอยู่นี่หลายเด้อพี่น้อง มีของเก่าโบราณหลาย เพิ่นขุดปีนั้นเพิ่น ขุดของดีขึ้นมาของเก่าโบราณขึ้นมา เฮาจะค่อยได้เข้ามาสร้างวัดนำเพิ่นเด้ปีนั้นบ่แม่นว่าเพิ่นอยู่ดีๆเพิ่นก็สร้างโลด เพราะว่ามันเป็นของโบราณอยู่นี่อยู่ใต้ดินนี่เพิ่นขุดขึ้นมาก็เลยได้มาเบิ่งมาเบิ่งก็เลยเกิด ศรัทธาอยากสร้างนะอยากสร้าง องค์พระประธานให้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็สิจุด จุดธูปขอขมาก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ก็ ฝาก เอฟ ซี ไปซ้ำนี่นะครับเดี๋ยว เฮาสิมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอบารมีขอสิ่งดี ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปกปักรักษา นะครับเปิดโชคลาภให้กับทุกท่านเปิดแสงสว่างกับทุกท่านทุกคน นะครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับ